เทศบาลตำบลไทรม้าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล มาเป็นเทศบาลตำบลไทรม้า เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราชปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยมีคำขวัญว่า ไทรม้าน่าอยู่มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดสวยงาม ประชาชนมีความเอื้ออาทรต่อกัน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถพึ่งตนเองได้ และชุมชนมีความเข้มแข็ง ไทรม้า ชื่อเรียกของเมืองแห่งนี้ มาจากในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีการเดินทางระหว่างมณฑลกรุงเทพกับกรุงศรีอยุธยา เดินทัพไปพร้อมช้างม้าและทหาร ระหว่างการเดินทัพทหารจะนำม้ามาพักในบริเวณที่มีป่าไทรร่มรื่น ที่ได้ชื่อว่าป่าไทรม้าพัก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกต่อมามีการอพยพผู้คนมาตั้งบ้านเรือนหนาแน่นมากขึ้น หมายถึงจุดรวมของประชาชนชาวไทรม้าที่อยู่ร่วมกันภายในชุมชนหรือท้องถิ่นให้มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เทศบาลตำบลไทรม้ามีอาณาเขตอยู่ในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ครอบคลุมพื้นที่จำนวนทั้งหมด ห้าพันเก้าสิบ ไร่ โดยมีระยะทางห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี แปด กิโลเมตร ห่างจากศูนย์และห่างจากกรุงเทพมหานคร สิบสอง กิโลเมตรสวัสดีค่ะท่านนายก
อ่ามาครับเชิญครับ สวัสดีครับ กระผมนายกเทศบาลตำบลไทรม้า มีอะไรให้ช่วยเหลือครับผม
พอดีน้องเอ๊ทราบข่าวมาว่าทางเทศบาลตำบลไทรม้าได้มีการพัฒนาไปสู่ศูนย์ราชการแบบครบวงจรค่ะ ก็เลยอยากทราบว่าทางคณะท่านผู้บริหารมีแนวทางในการบริหารงานอย่างไรบ้างคะ
ทางเทศบาลตำบลไทรม้ามีแนวทางในการพัฒนาแบบครบวงจร ทั้งอาคารสำนักงานที่ได้มาตรฐาน รองรับทุกการบริการให้แก่ประชาชน รวมทั้งอาคารอเนกประสงค์ ลานกีฬา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน โดยวิสัยทัศน์ของคณะผู้บริหาร ท่านนายกเทศมนตรี จ่าสิบเอกมงคล อัศวนิโคธร รองนายกเทศมนตรี นายพานุ กูลสุรพงศ์ นายชัยยศฉิมแป้น รองนายกเทศมนตรี นายอุกฤษเสือพลาย เลขานุการนายกเทศมนตรี นายอุทิศย่ำเที่ยงที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายวุฒิอัศวนิโคธร ประธานสภาเทศบาล และสมาชิกเทศบาลตำบลไทรม้า ที่มีประสิทธิภาพ และทำงานมุ่งหวังเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวไทรม้าทุกคนครับ
พอดีสำเนาทะเบียนบ้านเอ๊ชำรุดพอดีเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเอ๊ขอถือโอกาสทำสำเนาทะเบียนบ้านใหม่เลยแล้วกันนะคะ
การให้บริการประชาชนในพื้นที่ถือเป็นงานหลักที่สำคัญของสำนักปลัดเทศบาล ซึ่งทางเทศบาลได้เร่งพัฒนาระบบการให้บริการประชาชน เพื่อให้มีความรวดเร็วในการให้บริการ ได้แก่ การแจ้งเกิด การแจ้งตาย แจ้งย้ายที่อยู่การขอเลขที่บ้าน การขอเพิ่มชื่อและแก้ไขรายการในทะเบียนบ้าน การเตรียมการเลือกตั้ง รวมไปถึงงานติดต่อและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในด้านต่างๆ
ขอบคุณค่ะ นอกเหนือจากสำนักงานทะเบียนราษฎร์แล้วสำนักงานปลัดมีหน้าที่ทำอะไรอีกบ้างคะ
มีแน่นอนล่ะครับ นอกเหนือจากการดูแลงานด้านทะเบียนราษฎร์แล้ว สำนักปลัดยังมีภารกิจในการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ ร่วมเทิดพระเกียรติแสดงความจงรักภักดีในวันสำคัญต่างๆอีกด้วย เช่น งาน ห้า ธันวามหาราช งาน สิบสอง สิงหามหาราชินี และวันปิยมหาราช การจัดกิจกรรมดังกล่าว ล้วนก่อให้ประชาชนในพื้นที่เกิดพลังสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และยังทำให้ประชาชนได้มีโอกาสมาพบปะ และร่วมกิจกรรมที่เทศบาลจัดให้
อ๋อ และอย่างนี้ประเพณีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานลอยกระทง งานสงกรานต์ งานเข้าพรรษา อยากทราบว่าหน่วยงานไหนเป็นคนจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาคะ
ครับ สำหรับกิจกรรมต่างๆที่กล่าวทางเทศบาลตำบลไทรม้าจัดขึ้นเป็นประจำเช่นกัน แต่เป็นภารกิจที่รับผิดชอบของกองการศึกษา ซึ่งถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทยให้สืบทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ ที่สำคัญทำให้คนในไทรม้ามีกิจกรรมร่วมกันด้วยความอบอุ่นไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลเพราะว่าที่ท้องถิ่นของเราก็มีกิจกรรมดีๆไม่แพ้ที่ไหนเลยล่ะครับ
กองการศึกษานี่ดูแลกิจกรรมด้วยนะคะ ตอนแรกเอคิดว่าจะดูแลแค่โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแค่สองแห่งเท่านั้น และอย่างนี้ประชาชนจะสามารถรับทราบข่าวสารได้จากไหนล่ะคะ
งานบริการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆของเทศบาลนั้นเป็นภารกิจหน้าที่ของกองวิชาการและแผนงานโดยจะประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆผ่านทางเสียงตามสายและรถกระจายเสียงเพื่อแจ้งให้ประชาชนทราบล่วงหน้านอกจากนี้กองวิชาการและแผนงานยังมีหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนงานการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลและการจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่ายประจำปีรวมไปถึงงานนิติการ
และอย่างนี้ตอนนี้คนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมอะค่ะ ทางเทศบาลตำบลไทรม้า มีแผนงานที่ว่าจะช่วยยังไงคะ
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแหละครับทางเทศบาลของเราดูแลอย่างดีอยู่แล้วโดยเฉพาะทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ห่วงใยประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในเรื่องของด้านการสาธารณสุขและการควบคุมป้องกันโรคติดต่อต่างๆโดยจัดชุดเวชภัณฑ์และยารักษาโรคติดต่อที่มากับน้ำโดยท่านนายกของเราลงพื้นที่ไปมอบให้ประชาชนด้วยตนเองอีกด้วยนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความรู้และคำแนะนำอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมยังปฏิบัติหน้าที่ในการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยของประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงงานสุขาภิบาลด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆอีกด้วยอีกหนึ่งโครงการที่เพิ่งจัดไปนั้นคือกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กๆในพื้นที่แปรงฟันรักษาสุขภาพในช่องปากและป้องกันฟันผุเพื่อสุขอนามัยที่ดีกันอีกด้วยครับ
และอย่างผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ทางเทศบาลจะส่งต่อความห่วงใยได้ยังไงบ้างคะ
ทางเทศบาลได้ส่งต่อความห่วงใยในสิ่งที่น้องเอได้กล่าวมาทั้งหมดโดยการให้ความช่วยเหลือดูแลอย่างทั่วถึงรับผิดชอบโดยกองสวัสดิการสังคมสำหรับผู้สูงอายุเทศบาลได้มอบเบี้ยผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือนนอกจากนี้ยังดูแลในส่วนการส่งเสริมอาชีพอีกด้วยครับ
ชาวเทศบาลตำบลไทรม้าต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ จะสามารถชำระภาษีได้อย่างไรคะ
ไม่ยากเลยแหละครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์ชำระภาษีประเภทต่างๆเช่นภาษีป้ายภาษีโรงเรือนและภาษีที่ดินรวมถึงภาษีบำรุงท้องที่สามารถใช้บริการได้ที่กองคลังตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งใกล้ๆกับห้องบริการงานทะเบียนนั่นเองครับซึ่งเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยครับ
น้องเอ๊ก็อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยค่ะ พัฒนาเพิ่มมากขึ้นทุกปีเลย เรียกได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ประชาชนเสียภาษีมานั้นออกดอกออกผล มาเป็นสาธารณูปโภคให้กับชาวไซมาได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ
ไทรม้าในวันนี้นั้นเพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ถนนหนทางเรียบร้อยมีไฟส่องสว่าง ป้องกันความเสี่ยงภัยต่ออันตรายทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านอุบัติเหตุและโจรกรรมสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องเดินทางในช่วงเวลากลางคืน ทั้งนี้โครงการต่างๆ เป็นภารกิจหน้าที่ของกองช่าง ในการอำนวยความสะดวกให้กับชาวไทรม้า ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองครับ
โครงการที่เราจะพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับ เราก็มีสำนักงานนะครับที่ได้สร้างเสร็จแล้วใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีการบริการด้านงานทะเบียนราษฎร์มีการบริการด้านการเสียภาษี ในทุกรูปแบบมีงานด้านสาธารณสุข มีการขออนุญาตเรื่องการปลูกสร้างอาคารนะครับแล้วก็มีเรื่องของสวัสดิการต่างๆของพี่น้องประชาชนนะครับ
อ๋อเขาก็ดีนะเขาก็พัฒนาดีช่วยเหลือประชาชนดี ก็ตอนนี้ก็เนี่ยปราบพวกยาเสพติดเนี่ยมันเยอะแยะเหลือเกินกลางคืนข้ามมัน รถมันแล่นรถมันกันเจียวเจ้าหมดมั่วสุมกันน่ะแล้วพอติดกล้องวงจรติดมันก็ไม่ค่อยมามั่วสุมกันเท่าไหร่ธรรมดาจะมากันเยอะเลย
ตอนนี้ดีเจริญมีเทศบาล ดีเขาช่วยเราทุกอย่าง
ประทับใจที่สุดอะที่ที่เทศบาลมาให้ความช่วยเหลือกับป้าและ
อ้าวน้ำท่วมบอกเขาก็เอาทรายมาลงให้อะไรเนี่ย แล้วก็ ต้นไม้หักทุเรียนหักเขาก็ช่วยหากิ่งมาปลูกให้อะช่วยทุกอย่างเขื่อนเขาก็ทำให้
ในส่วนของเรื่องการที่พี่น้องประชาชนนะครับได้เลือกผมเข้ามาแล้วนะครับผมพร้อมที่รับใช้ ในด้านบริการทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะเรื่องภาษีของท่านที่ได้เสียให้กับเทศบาลครับ ทุกเม็ดเงินนะครับทุกบาทที่ท่านชำระมาผมต้องย้อนกลับไปสู่ท่านในด้านบริการทุกๆด้านให้ท่านได้มีความสุข ที่ท่านได้อยู่ในเขตเทศบาลตำบลไทรม้าให้มากที่สุดครับ
ด้วยรอยยิ้มและความสุขของประชาชนแสดงให้เห็นว่าเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานั้นกลับคืนไปเป็นผลงานในรูปแบบต่างๆและมุ่งหวังว่าเทศบาลตำบลไทรม้าจะเป็นศูนย์ราชการแบบครบวงจร
สมกับแนวคิดที่ว่า ให้บริการรวดเร็ว ทำงานโปร่งใส พร้อมรับใช้ประชาชน
และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากนะคะ
ด้วยความยินดีจากเทศบาลตำบลไทรม้าครับ